หวงไหม หวงไหม พี่ปิ้นหวงไหมให้น้องเล่นด้วยนะ
ไม่หวง
อะ
นะ
ให้น้องเล่นด้วย
นะ
หืม
ยังไงลูก นะ
เรื่องของ
อืมพอน้องน้องดีใจแล้วน้องปล่อยมือเลยค่ะ แล้วหนูยังยืนไม่แข็งทีอะลูก
ไม่คิดยังไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยกล้า
อ่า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 ฮะ เอาไหมลูกอืม
จับเลยลืม
ไอ้เรื่องอย่างนี้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
อ่า
ควายนี่ควายนี่
ไม่ใช่
โอเรส ไหมเอาไหมเจ๊เอาไหมลูก ไงคะ ขึ้นไปละลูก ขึ้นไปได้ไหม
หืม
เออ เอาไป ไงคะ เหนื่อยแล้วเหรอน้องเหนื่อยยัง ดูตื่นเต้นมีเพื่อนมาเล่นด้วย อืม
เล่นของเพื่อนไม่ต้องซื้อ
ฮะ
เรามาเล่นของเพื่อนว่าไม่ต้องซื้อนะ
ฮะ